อัปเดตรถอเนกประสงค์ราคาสบายกระเป๋ามีให้เลือกมากกว่า สามสิบ คันสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์นะคะราคาสบายกระเป๋าบอกเลย ดูคลิปนี้ให้จบนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาด้านการขายนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้รุ้งจะพาพี่ๆมาชมรถเด็ดน่าใช้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถอเนกประสงค์ราคาสบายกระเป๋านะคะ บอกเลยว่ามีให้เลือกมากกว่า สามสิบ คัน วันนี้จะมีคันไหนกันบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ก่อนดูคลิปนี้ค่ะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ channel ของเพชรยนต์ด้วยนะคะ วันนี้รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งค่ะ พี่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี กรุงเทพใครที่สนใจเข้ามาได้เลยนะคะมาขอพบเซลล์รุ้งได้เลย หรือโทรติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยอ่ะมาเริ่มจากคันแรกนะคะบอกเลยว่า ตระกูลนะคะรถอเนกประสงค์เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะยกคันนี้มาให้ดูเลยนะคะคุณพี่คันนี้นะคะเป็น Toyota ซี เอช อาร์ นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะคันนี้ได้เป็นตัว High ตัวท็อปสุดของตาราง รถสีขาวหลังคา Black Roof แบบนี้เลยนะคะได้รถปี สิบเก้า คันนี้ไมล์เพียง เก้าหมื่น โลนะคะมาในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณพี่ ถูกกว่าป้ายแดงนะคะมาถึงเกือบ สี่แสน บาทเลยนะคะสำหรับคันนี้ให้ดูดีไซน์ของเขานะคะคันนี้เนี่ยนะคะเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆนะคะพี่ขาห้าที่นั่งน่าใช้งานแบบนี้นะคะไฟหน้าคันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะคันนี้ฟังก์ชันมาครบจัดแน่นจัดเต็มแล้วเรียบร้อยนะคะโลโก้โตโยต้าเนี่ยนะคะที่เป็นตัวไฮบริดคันนี้ประหยัดน้ำมันทนทานนะคะพี่ขาแล้วที่สำคัญดีไซน์เขาเก๋มากๆเลยนะคะอ่ะสำหรับคันนี้ค่ะพามาดูเส้นสายตัวรถบ้างนะคะสันเหลี่ยมคมตัวรถคันนี้อยู่ครบๆคันนี้นะคะบอกเลยว่าฟังก์ชันเขาให้มาครบคันเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับภายในนะคะคันนี้เนี่ยจะได้เป็นในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะคันนี้คุณพี่นี่ให้ดูพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามก้านนะคะมาพร้อมนะคะหน้าจอทัชสกรีนนะคะแอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะเบรกมือได้เบรกมือไฟฟ้านะคะพี่ๆขามาพร้อมเบาะหนังทรงสปอร์ตน่าใช้สำหรับคันนี้ค่ะคุณพี่ ซี เอช อาร์ เรามีให้เลือกเยอะมากๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ ซี เอช อาร์ ทั้งตัวเบนซินน้ำมันล้วนนะคะหรือจะเป็นตัวไฮบริดเครื่องยนต์เบนซินผสมน้ำมันก็สามารถมาได้เลยนะคะที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งนะจ๊ะมีให้เลือกเยอะมากๆเลยไปดูกันต่อนะคะพี่ขาในส่วนของคันนี้นะคะนี่คันนี้แนะนำเสนอมากๆเนี่ยค่ะมิตซูบิชินะคะสเปซวากอนนะคะคันนี้เป็นตัว สองจุดสี่นะคะไมควิดนะคะรถปี ส องพันเจ็ด นะคะพี่ขาไม่เพียงแสนกว่าโลเท่านั้นเองนะคะคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าราคาสบายกระเป๋ามากจริงๆค่ะคุณพี่ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคุณพี่ได้รถอเนกประสงค์น่าใช้งานแบบนี้ไปขับเลยสำหรับภายในนะคะบอกเลยว่าเขาคัดมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่ดูนะคะสำหรับภายในได้เป็นพวงมาลัยสี่ก้านนะคะคันนี้มีในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนมาให้นะคะแล้วก็แอร์นะคะระบบ manual นะคะเกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะเบาะเนี่ยนะคะคุณพี่ขาได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะเจ็ดที่นั่งสวยๆเลยนะคะพี่สำหรับใครที่กำลังมองหานะรถกว้างๆนะคะเจ็ดที่นั่งราคาสบายกระเป๋าคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆมากๆเลยนะจ๊ะให้ดูเลยค่ะคุณพี่นะคะนี่กว้างจริงนะมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะนี่มานะคะในส่วนของด้านหลังนะคะนี่บอกเลยคุณพี่เจ็ดที่นั่งจ้ะพี่ฟังไม่ผิดเจ็ดที่นั่งในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทที่เพชรยนต์จัดให้แล้วเรียบร้อยใครที่สนใจนี่นะคะรีบเลยค่ะคุณพี่ติดต่อมาตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะคันนี้สเปซวากอนปี สองพันเจ็ด ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยไปดูกันต่อค่ะคุณพี่เนี่ยสำหรับนี่นะคะตัว เอช อาร์ วี นะคะตัว หนึ่งจุดแปด อี เราก็มีนะคะใครที่สนใจนะคุณพี่นะรีบเลยค่ะพี่นะคะรถเรามีให้เลือกมากกว่า สามสิบ คันจริงๆสีขาวสีดำสีเทาดำมีหมดเลยนะคะราคาเริ่มต้นสบายกระเป๋ามาดูกันต่อเนี่ยนะคะสำหรับ Honda นะคะเราจัดคันนี้ให้นะคะ Honda ราคาแบบ สามแสน นิดๆนะคะคันนี้ Honda บี อาร์ วี ค่ะ หนึ่งจุดห้า วี นะคะตัวเอ่อเป็นตัว หนึ่งจุดห้า วี นะคะปี สองพันสิบหก นะคะคันนี้ไม่แสนเดียวนะคะราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทในส่วนของคันนี้นะคะได้โลโก้ Honda แบบโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมไฟหน้าที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะไฟดวงใสมากๆนี่ค่ะคันนี้ได้เป็นรถสีเทาดำล้อแม็กเดิมศูนย์ค่ะล้ออลลอยสี two-tone นะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะนี่ให้ดู นี่นะคะคุณพี่ขาเจ็ดที่นั่งนะจ๊ะคันนี้บอกเลยว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะสำหรับฝั่งนี้ฟังก์ชันเขาให้มาครบแล้วนะคะในส่วนของพวงมาลัยคันนี้ค่ะคุณพี่ดู อ่านะคะพวงมาลัย multifunction นะคะเป็นสามก้านเรียบร้อยนะคะมาพร้อมในส่วนของเนี่ยนะคะด้านในเนี่ยนะคะคอนโซลกลางก็จะมีในส่วนของวิทยุนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ซี ดี ใส่ฟังได้แน่นอนนะคะแอร์ระบบออโต้คันนี้ได้เกียร์ออโต้เรียบร้อยนะคะมาพร้อมช่องวางแก้วน้ำให้สองช่องแบบจุใจนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าได้เป็นเบาะหนังนั่งสบายมากๆนะคะแล้วรถเนี่ยคุณพี่เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะพี่ขานี่ให้ดูนะคะอ๋อขออภัยคุณพี่ห้าที่นั่งนะคะเป็นราคาที่บอก ย่อมเยาเนาะนะคะย่อมเยาจริงๆนะคะคันนี้ ห้าที่นั่งนะคะคุณพี่อ่ะนะคะเบาะหนังเนี่ยแน่นๆเลยนะคะไม่มีรอยขาดเลยนะคะสำหรับคันนี้เบาะสามารถพับได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้แจ้งอีกทีค่ะพี่ Honda บี อาร์ วี นะคะตัว สองจุดห้า วี ราคาอยู่ที่ สามแส นเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นคันนี้นะคะ เพียง หกพัน นิดๆนะคะอ่ะมาดูกันต่อค่ะคุณพี่คันนี้นะคะเป็น Toyota นะคะนี่ แบรนด์ Toyota ราคาสบายกระเป๋าก็มีนะคะคันนี้เลยค่ะคุณพี่ Toyota Avanza นะคะ หนึ่งจุด ห้า จี รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้ไมล์เพียง เก้าหมื่น โลนะคะมาในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้บอกเลยว่าฟังก์ชันเขาให้มาค่อนข้างที่จะครบครันเรียบร้อยแล้วนะคะทะเบียน เก้าศูนย์ศูนย์หก ค่ะคุณพี่ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะคะใครที่สนใจรีบเลยค่ะคันนี้เจ็ดที่นั่งแบบของแท้นะคะพี่ขาพามาชมภายในนิดหนึ่งนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะแจ้งอีกทีฟังก์ชันให้มาครบครันเรียบร้อยแล้วคันนี้นะคะได้ในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะคุณพี่ขานี่นะคะระบบควบคุมเครื่องเสียงมีมาให้นะคะมาพร้อมหน้าจอที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะฟังได้ทั้งวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ใส่ฟังได้ค่ะคุณพี่คะแอร์นะคะระบบ manual เกียร์ออโต้เบรกมือระบบ manual มาให้แล้วเรียบร้อยคันนี้ได้เป็นนะคะในส่วนของเบาะผ้านะคะนี่เบาะผ้าสีดำนะคะเจ็ดที่นั่งความกว้างเป็นเลิศนะคะโครงสร้างสวยเดิมแน่นอนนะจ๊ะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของด้านหลังกันบ้างนี่คุณพี่มานะคะในส่วนของด้านหลังนะคะเหมือนไม่ได้เซ็ตไว้แต่ใช่ไม่ได้เซ็ตนะคะพี่ขาเบาะเนี่ยสามารถพับได้จริงๆนะคะคุณพี่นี่เบาะแน่นๆตึงๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีในส่วนของแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเย็นฉ่ำสะใจนะคะพร้อมปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะคุณพี่นะนะคะแล้วในส่วนของด้านหลังเนี่ยตรงเพดานนะคะก็มีในส่วนของไฟมาให้แล้วเรียบร้อยเนี่ยไม่ต้องกลัวมืดเลยเจ็ดที่นั่งนะคะพี่ขากว้างใหญ่ไพศาลในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Avanza หนึ่งจุด ห้า จี ปี สิบเก้า ไมล์เพียง เก้าหมื่น โล ใครสนใจรีบติดต่อได้เลยนะจ๊ะ มาดูคันต่อไปค่ะ Rare Item นะคะ สวยจัดใจมากนะคะ คันนี้ค่ะคุณพี่ เป็นตัวใหม่ล่าสุดค่ะ Toyota Veloz นะคะ หนึ่งจุดห้า Premium นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสาม เองนะคะ คันนี้ไมล์เพียง หกหมื่น โลนะคะ มาในราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณพี่ มาดูกันนะคะในส่วนของด้านหน้าเนี่ยนะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี เรียบร้อย โคตรใสเลยคุณพี่ไม่มีรอยแตกเลยนะคะ พี่ขามาพร้อมไฟตัดหมอกดวงใหญ่ๆนะคะพี่คันนี้นะคะได้เป็นในส่วนของล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์ล้ออลอยสีทูโทน คันนี้นะคะพี่ขาฟิล์มติดให้รอบคันไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ ภายในบอกเลยว่ากว้างขวางนั่งสบายนะคะ ได้รถปี ยี่สิบสาม บอกเลยปีใหม่มากๆนะคะ ปีใหม่มากจริง พวงมาลัยนะคะคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนี่ให้ดูนะคะนี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พี่ขามาพร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์นะคะ พี่ขาคันนี้บอกเลยว่าขับนุ่มมากนะคะพี่ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะคะมีทั้งรับรอง Apple CarPlay นะคะพี่ขาเชื่อมต่อบลูทูธได้ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะแอร์ระบบออโต้นะคะปุ่ม Engine Start มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ นี่เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะคะแล้วมีแท่นชาร์จโทรศัพท์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้บอกเลยว่า rare item ในราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พี่ได้ตัวพรีเมียมเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ คุณพี่ขาได้เป็นเบาะหนังนะคะ สลับกับผ้านุ่มๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะนะคะ ในส่วนของด้านหลังบอกเลยว่าฟังก์ชันเขาให้มาครบแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ด้านบนนะคะก็จะมีในส่วนของแอร์หลังนะคะ พร้อมที่การปรับนะคะความเย็นได้เลยนะคะ ไฟเฟยอะไรอย่างงี้ก็มีให้นะคะ มาพร้อมตรงนี้จ้ะคุณพี่คอนโซลกลางนะคะ มีที่วางแก้วให้หนึ่งช่องนะคะ พร้อมช่องเสียบสาย ยู เอส บี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะเจ็ดที่นั่งเลยจากคุณพี่จ๋าราคาสบายกระเป๋า หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาดูตอนต่อไปจ้า คันนี้นะคะพี่ๆนี่ให้ดู นี่นะคะดีไซน์อึกถึกทนคันใหญ่สะใจในราคา เจ็ด ที่นั่งนะคะ สบายกระเป๋าจริง Toyota Innova นะคะ สองจุดแปด จี นะคะ คันนี้รถปี สิบแปด ไมล์แสนเดียวนะคะ โอ้โห ราคาหั่นจากหน้าป้ายมาให้แล้วค่ะพี่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้พี่ได้ เจ็ด ที่นั่งนะคะ เป็น Innova นะคุณพี่นะ โครงสร้างทุกอย่างค่ะ คุณพี่เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม น็อตไม่มีคันไขขยับแน่นอนนะคะ ไม่มีรอยเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพชรยนต์รับประกันไม่รับรถที่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอใหม่ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของนะคะพวงมาลัยนะคะที่เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พี่ๆพร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะคะ คันนี้ได้แอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังกันบ้างค่ะคุณพี่มาเลยมาเลยนะคะ ด้านหลังนะคะบอกเลยว่ากว้างมากจริงนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ขาย่อมเยานะคะ สบายกระเป๋าไม่พอนะคะ คันนี้ผ่อนเพียงหมื่นกว่าเท่านั้นเองนะคะ นี่ให้ดูนะคะสำหรับ Innova เนี่ยเขาจะมีในส่วนของนี่ นะคะ ตรงด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะอ่ะช่วยกันเปิดอ่ะเปิดไม่ออกนะคะ มันเล่นจ้อจี้ไงคุณพี่ อ๋อ เปิดอย่างนี้ <laughs> อ่ะนะคะสำหรับด้านหลังนะคะนี่ก็จะมีในส่วนของช่องวางนะคะถาดอาหารแก้วน้ำนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆเด็กๆนะคะ ลูกหลานนะคะสามารถนั่งได้สบายๆเลยนะคะทานอาหารสบายๆเลยนะคะสำหรับด้านหลังแล้วก็มาพร้อมในส่วนของนะคะนี่ไฟ ambient light ค่ะคุณพี่นี่นะคะแล้วก็แอร์นะคะด้านบนนะคะปรับระดับความเย็นได้นะคะเป็นแอร์ระบบออโต้นะคะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะนุ่มๆเลยนะคะพี่ขาพร้อมช่องพักแขนมาให้แล้วเรียบร้อยคันนี้เจ็ดที่นั่งค่ะคุณพี่ Toyota Innova นะคะตัวเครื่อง สองจุดแปด จี ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงหมื่นเดียวนะคะสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะมาดูคันถัดไปค่ะคันนี้นะคะแนะนำอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะเป็นรถนะคะที่ดีไซน์สวยน่าใช้เหมือนกันนะคะเป็น Honda บี อาร์ วี หนึ่งจุดห้า เอส วี นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า ไมล์เพียง เจ็ดหมื่น โลค่ะคุณพี่นี่ให้ดูดีไซน์นะคะ ไฟหน้านะคะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะ ดีไซน์เส้นสายตัวรถคมๆ ไม่มีลักยิ้มนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ นี่ให้มาดูนะคะ บี อาร์ วี อีกหนึ่งรุ่นนะคะคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction สามก้านหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมหน้าจอ touch screen แอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้เรียบร้อยเบรกมือระบบ manual คันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะพี่ขาแน่นๆเลยค่ะคันนี้ใครที่ชื่นชอบนะคะ Honda บี อาร์ วี เรามีทั้งสีขาวสีเทาดำสนใจรีบ add ไลน์นะคะเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะนี่เป็นเจ็ดที่นั่งกว้างๆแบบนี้เลยนี่นะคะกว้างมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะนะคะนี่เบาะนะคะก็สามารถพับได้แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าคันนี้นะคะในส่วนของด้านบนคันนี้ที่ให้มานะคะก็จะเป็นในส่วนของนี่นะคะแอร์นะคะปรับระดับความเย็นได้นะคะในราคา สี่แสน กว่าบาท สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน พี่ได้รถที่ฟังก์ชันครบสวยน่าใช้งานแบบนี้ไปขับเลยนะจ๊ะดูกันต่อนะคะสำหรับ Honda นะเราก็มีไม่พลาดเลย ซี อาร์ วี นะคะนี่เราก็มีสีขาวสีเทา สีบรอนซ์เงินนะคะมีหมดเลยนะคะหรือจะเป็นในส่วนของ Cross นะคะเราก็มีเยอะด้วยนะคะมีให้เลือกเป็นโห สามสี่ คันเลยนะพี่ๆนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบรุ่นไหนนะคะรีบ add มาเลยค่ะคุณพี่ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะดูกันต่อนะคะพี่ขาสำหรับคันนี้นะคะ rare item เช่นเดียวกันค่ะคันนี้นะคะเป็น Toyota Sienta นะคะตัว หนึ่งจุด ห้า จี รถปี สองพันสิบเก้า นะคะคันนี้ไมล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะคะมาในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณพี่นี่ นะคะรถเข้าใหม่นะคะดีไซน์หรูหรานะคะทันสมัยมากๆคันนี้ Toyota Sienta พี่ๆไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ดวงโคตรใสไม่มีรอยแตกเลยนะคะในส่วนของภายในนะคะคันนี้นี่พามาดูนะคะภายในนะคะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยสามก้านเรียบร้อยนะคะมาพร้อมในส่วนของนะคะนี่ นะคะคุณพี่หน้าจอ touch screen เรียบร้อยนะคะแอร์ระบบ manual เกียร์ออโต้ค่ะคันนี้นะคะในส่วนของนี่นะคะคุณพี่ประตูนะคะด้านหลังฝั่งนี้นะคุณพี่ก็จะมีการเปิดปิดระบบไฟฟ้านะคะมาพร้อมนี่เบาะด้านหลังนะคะนี่เจ็ดที่นั่งเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่านะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะเซียนต้า คันนี้แนะนำนะคะพี่ขานี่เปิดปิดระบบไฟฟ้าด้วยนะนะคะในราคาสบายกระเป๋านะคะ บี โอ ก็มีนะใครที่สนใจนะคะรีบติดต่อไปได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะรถอเนกประสงค์สบายกระเป๋าแนะนำเลยค่ะที่เพชรยนต์นะคะเรามีให้เลือกมากกว่า สามสิบ คันจริงๆนะคะสำหรับใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะติดต่อเซลล์รุ้งได้เลยนะคะเซลล์รุ้งที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์วันนี้นะคะรุ้งก็ขอลาไปก่อนฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ